สำรวงเอาเช็คอาการอะไรเลยเป็นไร
ปวดข้อเท้าแล้วมันร้อน
เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมโอเคอ่ะงั้นเอานี่ไปค่อยๆค่อยๆเอานี่ไปเก็บ เช็คอาการนะ มาจากไหนเรา
จังหวัดนนทบุรี
จังหวัดนนทบุรีนะ ใกล้ๆมา พน <coughs> มมือหลับตาจิตให้เป็นสมาธินะห้ามลืมเด็ดขาดว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะหลับตาถ้ามีก็มีนะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุออกมาออกมาออกมามึงมาจากไหนไอ้ผีมึงจะไปไม่ไป ไป มาเกาะแกะเกาะเขามันคืออะไรมึงเป็นผีอะไรที่มาอยู่กับเขาบอกมา ไอ้ผี เฮ้ย พูดไหม ไอ้ผี แม่มึงมามึงก็ร้องไห้อย่างเดียวแหละ ไอ้พวกเกียร์นี่ว่ากูพูดไม่เพราะอยู่เนี่ยกูคุยกับผีมึงเหมือนคุยกับพวกนักโทษเลยเนี่ย ไอ้ผีไป ไป ไปเลย ไปเลย ไอ้ผี มึงจะบอกไหมมึงจะบอกให้บอกมาจากไหนฮะ เฮ้ย ไอ้ผี เอ้ย ไม่ออกกูตีนะเว้ย เฮ้ย มึงจะพูดไม่พูด ไม่พูดกูตีนะมึง กูให้ถึง10เลย1 2 3 4 5โอ้ไม่ต้องถึง10แล้วกูซัดก่อนเลยซักเคาะทอวุฒทังซักเคาะทอวุฒทังซักเคาะทอวุฒทังไป ซักเคาะทอวุฒทังซักเอาขาดีกว่าเฮียเดี๋ยวเขาตกใจชิบหายเขาโรงพยาบาล เฮ้ยเฮ้ย ออกไป มาจากไหนมึง ไอ้ผี คุยก่อนมึงมาได้ยังไง มึงจะมาร้องทำไมเนี่ยฮะ อันนี้ผัวป่ะ แฟนเขาป่ะ เอาไอ้เหี้ยนึกว่าทำหน้าเหมือนห่วงใย กูนึกว่าผัวเขาไป ออกไป เฮ้ย ไป โอ้ย ไปเลย โอ้ยผีอะไรวะเนี่ย คุยเร็ว บอก มาจากไหน เฮ้ย มึงพูดกูมาก่อนมึงมาจากไหน ดูทรงมึงไม่น่าจะโหดร้ายและเลวร้ายเลย เฮ้ย โอ้ย มึงบอกกูก่อนมึงมาจากไหน เอา เฮ้ย เอ๊ะ เจ็บก็ออก มาจากไส เฮ้ย ไอ้ผี ก็เจ็บสิก็ออกสิครับ เพราะคุณ ออกไม่ออกละ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปซะ อะไรนะ ว่าอะไรนะ
ใจจะขาดแล้ว
ใจจะขาดแล้วอูให้ขาดเลย ตายแล้ว ขาดแน่นอนเอา มาจากไสล่ะ อยู่กับเขาได้อย่างไร พูด ตามมาจากไหน ตามมาจากไหนล่ะ
ใครอยู่ดงหลวงมุกดาหาร
ฮะ
มุกดาหาร
มาจากไงมุกดาหารเนี่ยฮะ อ้าว มึงเป็นผีอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรกับเขาล่ะมึงอยู่กับเขาเนี่ยอยู่ตั้งมุกดาหารเนี่ยฮะ
เห็นเขาไปงานศพแม่เขา
งานศพแม่เขา
อ๋อเยี่ยม
ตามงานศพ
งานศพสัมภเวสี ตามไปจากงานศพ ไปเฮียออกไปแล้ว ออกไม่ออกมึง
เห็นเขาชอบทำบุญก็เลยอยากมา
นี่แหละคนทำบุญเยอะ <laughs> ไป ดีนะกูทำบาปเยอะไอ้เหี้ยผีไม่ชอบอยู่ไอ้ ออกเลยได้ตีขนาดแล้วมึงจะไปให้ไป ไปซะ มาเกาะเขาเนี่ย โอ้โห มาจับมุกดาหารเชียวมีตั๋วค่ารถไหมไอ้สัตว์เดี๋ยวกูส่งกลับ หรือมึงจะจองเครื่องบินไปลงนครพนมไอ้สัตว์ อะไรนะ ว่าอะไรนะ
เจ็บจริงๆ
เจ็บโอ้เจ็บจริงๆมึงก็เจอของจริงเหมือนกันแหละอีห่าถึงเจ็บเนี่ย ไปสัมภเวสีจ๋ามึงไม่ใช่คุณใสแต่มึงคือผี อ้าวอีเหี้ย บทจะออกเลยอีสัตว์มึงไม่ลาเว้ยนะอีเหี้ยไอ้ผีไม่มีมารยาทไป เฮ้ยให้คุณใสมันง่ายอย่างนี้นะ ผีไร้มารยาทน้องเช็คอีกทีนึงก่อนชอบตอแหล แกล้งตายแป๊บนึงก่อน ไปมุกดาหารมา ไปงานศพ
แม่ งานศพแม่
งานศพแม่เขาสุดท้ายผี เห็นเขาเป็นคนทำบุญเยอะเลยอยากอยู่ด้วย นะ ดีกูเป็นคนสีเทาวัดก็เข้าเหล้าก็แดกผีเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะผีเหม็นเหล้า เอางงอีนี่งงเดี๋ยวก่อน ใจเย็นเอา อีหอกหักอะไรวะเนี่ย เวสะภุสะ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 เขาบอกว่ากูก็ท่องแค่นี้กูก็ท่องแค่นี้เป็นแค่นี้แหละท่องบทอื่นเลยมากมาย โอ้ยนะไปงานศพแม่เนาะ
ใช่
แล้วเขาก็ตามมา ผีครับ
ไปงานศพแม่มาก็คือปวดข้อเท้าเหมือนมีโซ่อะเหมือนมีโซ่แบบล็อกยิ่งวันพระนี่จะนอนไม่ได้
เขามาเหมือนกับ
มันจะแสบร้อนหลังเท้าแล้วฝ่าเท้าอย่างนี้
อารมณ์ผีพวกนี้เหมือนอารมณ์แบบมันซ่อนไว้มันซ่อนตัวไว้
แล้วบางทีก็ปวดท้องแบบหาสาเหตุไม่ได้ก็คือไปหาหมอหมอก็เอ็กซเรย์อะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่เจอนะ นี่รู้แล้วเนาะ
ก็หลังสุดนี้ไปมาเลกลับมานี่แบบสภาพ
ไปมาเลเซียโอ้โหเอาแล้วไม่เคยไปถอนแก้ที่ไหนหรือว่าไง
ก็ไปหาพระก็ให้ปฏิบัติธรรมแค่
ไม่เคย โอ้ยชอบเลยอย่างเงี้ยชอบบุญ ชอบจังเพราะขี่เขากินบุญเขาไม่ได้กินข้าว
แล้วเมื่อคืนจะมาโอ้โหนอนไม่ได้แบบ
นอนไม่ได้เลยมันหวัดกลัวและสั่น
มันแบบรัดข้อเท้าแล้วก็เท้านี่ร้อนได้เอาผ้าชุบน้ำอ่ะพัน
ยังไงต้องมาเช็คอาการรู้ไหมเพราะของมาอยู่ข้างในรู้ป่ะ
ถึงอยู่ได้
มีโอกาสจะเข้ามาเช็คอาการอีกทีนึงว่าเฮ้ย
ประมาณ
ก็แล้วแต่เองจะมาวันพรุ่งนี้ก็ได้หรือเองจะมาวันเสาร์หน้าก็ได้ อาทิตย์หน้าก็ได้แล้วแต่ลองดูเอาผมไม่ได้ว่าหรอกแต่คือมาดูว่ามันหลุดหลบซ่อนตรงไหนหรือเปล่าแค่นั้นเองมันต้องตรวจ
ก็เลยว่าทีแรกก็คิดว่าเอ้ามีกระดูกแฟนอยู่ในบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคิดไปแบบ
โทษผัวอีกไอ้เหี้ยเอ้ยบอกกูตายแล้วยังเดือดร้อนอีกไอ้ชิบหาย ถ้ามึงพูดอย่างนี้ปุ๊บออกไลฟ์สดให้พวกแม่งเทกระดูกหัวแม่งทิ้งหมดเลย ไอ้เฮ้ย ใช่ไหมเอาเถอะ
ใช่พอเข้าบ้านมาแล้วมันจะมีอาการหนัก แต่ถ้าอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยมันจะไม่เท่าไหร่แต่ไปมาเลหลังสุดนี้คือไม่ถึงจอบที่ต้องออกก่อน
เอาเธอเองหายแล้วค่าจัดการพวกนี้ไม่ใช่คุณใส่นะแต่มันคือพวกสัมภเวสี ที่มันแฝงเวลาเจ้าไปวัดเนี่ยพวกนี้มันแอบการจับกุมหัวนรกอยู่ มันอยู่ร่างกายมนุษย์เนี่ยมันเป็นที่กำบังที่ดีที่สุด
คือที่บ้านเขาจะเผาแบบเชิงตะกอนแล้วเหมือนเราไปเหยียบหรือเปล่าแล้วก็แบบ
เชิงตะกอนเข้าใจ เห็นไหมถึงคิวจะอ้วกแล้วกู เอาเมื่อก่อนไอ้พวกเชิงตะกอนนี่ผมก็ไปเดินเล่นบ่อยๆพวกป่าช้าเนี่ยนะไปเลย